สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับช่อง PM4249 Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เป็นสมาชิกกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กับช่อง PM4249 นะครับ วันนี้มาถ่ายของอยากแนะนำให้ดูนะครับ ก็คือเป็นไฟฉายคาดหัว ตามรูปที่เห็นหรือภาพที่ชมอยู่ขณะนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นของ WARSUN นะครับเนี่ย WARSUN ผมอ่านผิดป่ะ WARSUN นะครับ รุ่นเป็นตัวอันนี้เป็น Candy X Pro นะครับ Candy X Pro นะครับ ตัวจะเล็กเล็กลงหน่อยนะครับ จริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ชมนะอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็น Candy X Pro นะครับ WARSUN นะครับ ก็นำเข้าจากเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะครับ ที่กล่องก็น่าจะรู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับ ก็ตามสเปคก็นี่นะครับ หนักประมาณ 32 กรัมประมาณนี้นะครับ วัสดุเป็น ABS นะครับ นะดูกันตามนี้เลยนะครับ ก็มีคู่มือให้ข้างในใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ทำไปไว้ไหนละ เดี๋ยวหาแป๊บ ไม่อยู่ละ คู่มือไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนละนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ นะ นี่น่าจะไม่รู้ว่าของแท้ใช่ไหม ผมว่ามันใช้ดีที่ผมชอบของ WARSUN ก็คือผมเคยซื้อตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้รีวิว แต่คาดว่าน่าจะมีช่องรีวิวเยอะแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ SI88 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมใช้อยู่นะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้ตามมาอีกนะครับ ในกล่องก็น่าจะมีคู่มือเลยแต่ผมคงทำหายไปแล้ว แล้วก็มีถุงสำหรับใส่ตัวนี้มานะใส่ถุงมานะครับนี่ผมแกะมาแล้ว แล้วก็ให้สายชาร์จมาเป็น Type C เหมือนเดิมนะครับเนี่ยด้านหนึ่ง Type A ด้านหนึ่ง Type C สายหนาดีเลยนะครับ สายใหญ่เลย แล้วก็มากับตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็ตัวสายคาดที่งานดีครับ ผมจับดูแล้ว งานแบบไม่ก๊อกแก๊กเลยนะครับ แค่สายนะ แค่สายรัดหัวนะครับเนี่ยแล้วก็สกรีนสวยๆเลยครับ WARSUN นะครับ ก็เหมือนเดิมตามเอกลักษณ์ของ WARSUN เขานะครับ มันจะเป็นไฟฉายมีเซ็นเซอร์ผมเปิดให้ดูนะ เข้าตาไหมเนี่ย นี้ปุ่มนี้จะเป็นเปิด ปุ่มนี้เป็นเลือกโหมดนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์เปิดปิดนะครับ พวกนี้นะ ตรงนี้จะเป็นหลอดไฟสีแดงนะ จะจำไม่ผิด เป็นไฟฉุกเฉินได้นะครับ มีกระพริบ มีเด้งแสงมากน้อยนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีสกรีนไว้ Candy X Pro นะครับด้านนี้จะมีตัวแสดงผลไฟให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวตอนเปิดจะติดอันนี้เป็น Type C นะครับ เนี่ยข้างๆตรงนี้จะมีเม็ดอยู่4เม็ด บอกระดับ แบตเตอรี่นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวมันจะติดเป็นสีน้ำเงินมั้ง ชาร์จ Type C นะครับยุคนี้ต้อง อะไรอะไรก็ Type C นะครับต้อง Type C อย่างเดียวนะครับ นะ เปิดก็กดสวิตช์เปิดปั๊บนี่ แสง ผมจะไม่ถือว่า800หรือ 1,200 นะไม่ชัวร์เดี๋ยว ไปดูอีกทีหนึ่งผม แค่เอามาแนะนำฟังก์ชันการใช้งาน มีกดไปก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีแดงได้ นะครับตรงนี้ ถ้าเลือกโหมดนี้ก็จะมีอย่างนี้เอามือมาแตะตรงนี้มันจะดับนะครับบัง เปิดติดเปิดดับอย่างนี้ครับแสงไกลดีนะครับแสงไกลแล้วก็เห็นชัดเจนไม่ เขาเรียกกันนะมันมีโฟกัสอะนะครับ นะมีโฟกัส นะครับ รีลงนะครับแล้วก็เป็นสีแดงนะครับฟังก์ชันอยู่แค่นี้แล้วก็มีกระพริบได้สีแดงนะครับ ก็ปิด ครับเปิดแรงสุด กดอีกทีรี กดอีกทีไปสีแดงกดอีกทีไป กระพริบนะครับส่วนถ้ามาด้านนี้ปุ๊บจะเป็นโหมดที่ออโต้ปิดเปิด อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกัน นะครับก็แค่เลือกว่าจะใช้หลอดไฟตัวไหนมีกระพริบปิดเปิดได้ด้วย เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านข้างพอเราเปิดเห็นไหมมันจะมี ระดับสัญญาณแบตเตอรี่ขึ้นให้ดูชมด้วย ว่าเหลือไว้ดูอะว่าเหลืออยู่กี่เม็ดจะหมดนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองเต็มก็คือ 100% นะครับ ตัวละ 25% นะครับดวงนึงอ่ะ4ดวงก็เป็น 100% นะครับ อันนี้ก็ ตัว Candy นะครับ Candy WARSUN Candy นะครับ แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ มันเล็กดีกว่าอีกตัว SI88 อ่ะมันเล็กกว่านะครับติด หน้าผากทำงานเพราะเราทำงานแบบนี้เราใช้มือ2มือได้ไง ก็ดีของมันนะครับ นะ ก็หาซื้อได้ในร้านค้าออนไลน์ Shopee Lazada นะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับก็ มาบอกต่อนะครับของดีมาบอกต่อนะครับของดีบอกต่อนะครับ Candy นะครับ WARSUN Candy นะครับ ไฟฉายหน้าผากนะครับหรือไฟฉายติดหน้าผากนั่นเองเนี่ยนะครับ ส่องกบส่องเขียด ปักเบ็ด นะครับกลางคืน ส่องทางก็ดีนะครับเนี่ยขยับได้นะครับไซส์หัวเล็กใหญ่ขยับได้หมด สายมันปรับได้ไง ครับ นี่นะครับ สว่างดีจริงๆมันไม่เขาเรียกว่าไม่สว่างแบบฟุ้งอะนะครับไม่ฟุ้งแบบ มองแล้วโฟกัสไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งถ้าเป็น อีกแบบหนึ่งที่ผมมีอย่างนี้อันนี้จะเน้นแบบไม่ได้เน้นโฟกัสนี่จะเป็น ขาวๆอย่างเงี้ยนะ แบบนี้ก็คือเน้นแบบ เปิดแล้วเป็นพื้นที่กว้างเลย นะครับ คือไม่ไกลแต่ว่าเน้นพื้นที่กว้างๆนะครับแต่ว่าโฟกัสจุดไม่ได้ มันจะคนละแบบนะแบบนี้จะมีเลนส์มีโฟกัสนะครับ แล้วก็ กระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่เกินไปนะครับไม่ใหญ่ นี่ปรับได้นะเวลานั้นเราอยากใส่แล้วเราปรับองศาการส่องได้เนี่ยบิดได้มันบิดได้นะครับ นี่นะครับ ชาร์จไทซีนะครับ โอเคก็ฝากไว้นะครับเผื่อใครอยากจะหา ไฟฉายคาดหัวมาใช้งาน สักตัวหนึ่งนะครับก็มี Candy X Pro เนี่ยมันเล็กนะครับนะครับมันเล็กนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยววางลิงก์ซื้อไว้ให้ครับ ของดีของดีนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้เข้าตาเลย